ตอนวิวที่มองผ่านกระจก
ขอบคุณที่ขอเพลงค่ะ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศช่วงบ่ายค่ะ คุณฟุคาซาวะ
ไม่ได้มาเล่นน้ำตั้งนานแล้ว
ในช่วงบ่ายนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบหกจุดสอง องศาความชื้นอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถือว่าค่อนข้างร้อน
ร้อนสักที
เป็นเพราะอิทธิพลของความกดอากาศ
อ้วนจังเลยนะเนี่ย
กินบ้างสิอร่อยนะ
เราอะมาเที่ยวทั้งที
ปลอดโปร่ง
ทานได้เลยนะ เดี๋ยวกลับไปก็ฉุหรอก
ดูเหมือนว่าวันนี้จะร้อนที่สุดในหน้าร้อนเลยนะคะ
นี่ทุกคนดูนั่นสิถึงทะเลแล้วทะเลทะเล
สวยจังเลยอะ
เนอะจังเลยอากาศก็ดีด้วย
โอ้โห
สวยชะมัดเลยดีด้วย
เรดูท่าทางเธอไม่ค่อยสนุกเลยนะ ไม่ชอบทะเลเหรอ
ฉันน่ะชอบทะเลมากเลย แต่ว่า แค่ไม่ได้อยากจะลงไปว่ายก็เท่านั้น
นี่มาทางนี้มาทางนี้
เย็น
เอาไปเลยเลย
เย็นเชียว แบบนี้นี่เอง
คุณชิโนยามะคะ
เอ๊ะ โอ้โอ้
เออ ถ้าเกิดว่างานเสร็จแล้ว เออ ไปว่ายน้ำด้วยกันไหมคะ
อ๋ออ๋อเออคืนนั่นสินะเออเออไปทุกคนเลยเออนะ
นี่เดี๋ยวจะไปว่ายด้วยกันใช่ไหมล่ะ
ฉันขอตัวดีกว่า
อ้าวเอ๊ะนั่นก็ไม่ได้พกชุดว่ายน้ำมาเหรอคะ
ใช่
โอ้ยจบข่าว ทุกคนเขาอุตส่าห์เตรียมซื้อชุดใหม่เพื่อวันนี้โดยเฉพาะเลยนะ ค่ะ นี่ดูของฉันสิสวยกว่าน่ารักกว่ากว่านะด้วย
แต่เดี๋ยวก่อนสบายใจได้ว่าแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ฉันก็เลยเตรียมชุดว่ายน้ำมาให้เธอแล้วล่ะเรียบร้อย
เนี่ยนะ
น่ารักจังเลย
เป็นไงสงสัยจะชอบมากสินะ
ชิโนยามะ ฉันไม่รับประกันแล้วนะ
ฮะอ๋ออะไรเนี่ยไม่ชอบงั้นเหรอ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะยังไงซะวันนี้เธอก็จะต้องใส่มันอย่างแน่นอนเลี่ยงไม่ได้
ไม่มีทางหรอก
เอาละถึงแล้วครับ
ยังไงลูก
ผมอยากเห็นจังเลยครับ
อยากเห็นอะไร
ก็อยากเห็นเหมือนกัน
พ่ออยากไปทางโน้น
อย่าไปเล่นใกล้ทะเลนะลูก
ชิโนยามะ
เดี๋ยวฉลามกัด
ที่แบบนี้น่ะมีคนไข้อยู่จริงๆเหรอ
อ๋อใช่ใช่
โอ้ ดูสิ
น่าทึ่ง โอ้โอ้ พองแล้วพองแล้วโอ้น่ารักจังเลย
ชิโนยามะนี่นายจะให้ฉันมาชำแหละปลาหรือยังไงอะฮะ
เอ้ยดูนั่นดูนั่นสิมีม้าน้ำด้วยนะ
ไหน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 
นี่พวกเราไม่ได้มาเที่ยวกันนะ อ๋อ ปลาไหลทะเลนี่
เฮ้ย
มาถึงกันแล้วเหรอครับ
อ๋อ อืม
นี่มัน
คนไข้ที่ผมอยากให้คุณดูนะ คือเด็กคนนี้แหละครับ อายุสิบสองเพศชาย เพราะป่วยเป็นโรคพิเศษ จึงต้องรักษาด้วยเครื่องมือที่จำเป็นในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ
แต่ว่าคนที่สร้างเนี่ยถึงจะมีอิทธิพลมากก็